สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ หลังจากเลิกงานทุกคนก็เตรียมตัวกันมาอ่าน้องอ๋อยนะคะ พร้อมมาก นี่คือทุกคนเพิ่งลงจากรถแท็กซี่กันนะคะกำลังมุ่งหน้าไปยังถนนข้าวสารกันค่ะ
หลังจากลงรถมานะคะ คือเสียงแบบว่าสนุกสนานมากเสียงดนตรีรอบข้างนี่ก็คือแบบ โอ๊ย ห้ามใจไม่ไหวนะคะ น้องเบน พี่วานพากันไปเที่ยวนะคะ <laughs> ไม่ได้หนีเที่ยวนะเลิกงานแล้วนี่ก็คือทุกคนนึกว่าจะถ่ายรูปกันไงอ่าแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือวิดีโอนะคะทุกคน แล้วก็มาถึง หน้าปากซอยเดินข้าวข้าวสารแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็เก็บบรรยากาศกันเรื่อยๆนะคะทุกคน
แล้วก็รอทีมนะคะทั้งหมดมีเก้าคนนะคะ พอทีมครบปุ๊บเราก็มุ่งหน้าเดินไปนะคะ คือจริงๆนะว่าเชอตัวเล็กมากๆนะคะทุกคน
พอเราตัวเล็กมากๆนะคะ คนอื่นเขาก็จะโดนปะแป้งแบบน่ารักนะคะ แต่ดูสภาพฉัน ดูน้องเบน
อ่ะง่ายๆก็คือน่าจะหิวแหละ ดูออกเอาแล้วเอาแล้ว
แย่งอะไรไม่แย่งนะคะ แย่งกินลูกชิ้นกันนะคะทุกคน
น้องเบนก็คือขอถ่ายรูปก่อนน้องป๊อปก็คือกูหิวแล้วหนึ่ง โอเคสองคนนี้แย่งกันหันมาเจอเจ๊อ๋อยฉันก็ตกใจด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเธอใจเย็นมันจะใหญ่ไปไหน
หันมาอีกทีสองคนนี้เต้นซะแล้วนะคะ ต่างคนต่างเต้น ระหว่างนี้เรากำลังเรียกรถกลับบ้านกันนะคะทุกคน อ้าวตายแล้วขากลับไม่มีรถนะคะ สุดท้ายแล้วก็นั่งตุ๊กๆก็คือสู้ชีวิตมาก
ตุ๊กกัน